ครับ
ดึงออกมาแล้วน้องขึ้นไปเอาอยู่
ได้ครับได้ได้
นอนยาว
อยู่ตรงสะพานแขวนแล้วค่ะ
อืม
สวยจัดสวยนะ
ฉีดมอร์ฟีนไหม
ค่ะ
ฉีดกับไม่ฉีดครับ
มัน ไม่รู้ดิ
ลองจับ
ฉีดหักให้เขาหักให้มัน เดี๋ยวพี่ทำ
กระดูกส่วนมากชิ้นใหญ่ไม่ไม่ ไม่หมด ต้องนาน
พ่อแบบตัวใหญ่ได้กระดูก
อ๋อเผาที่นี่ ผมจะให้มันเป็นอย่างนี้อยู่
อืม อยู่สะพานแขวนละ ไม่ใส่คำปลอมแกก็เคี้ยวได้อยู่เคี้ยวเคี้ยวข้างใน
ครับวางบนกระโหลกศีรษะครับ เหรียญที่เหลือให้พี่ทุกคนนะครับช่วยกันวางทุกจุดของกระดูกนะครับเชิญได้เลยครับ เหรียญนี้จะแทนสัตว์สองประการของร่างกายนะครับ ไม่ต้องหยิบเหรียญขึ้นมาเพิ่มนะครับพี่ เอาเหรียญเท่าที่มี
เอาบนโต๊ะ เอา
เอาเอาแค่บนโต๊ะครับ
เอาตรงไหนก็ได้ เอาที่วาง วางบนกระดูกนะเขาข้างหลัง อยู่ท้ายเนี่ย
ตรงไหนก็ได้ ดอกไม้โรยนะครับโรยจากหัวไปท้ายนะครับ
นี่มามาเลย นี่ไปเลย จากหัวไปท้ายเออค่อยๆไล่มา
ให้หมดเลยนะครับพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวครับ ขอโทษครับ จิตใจกิจกรรมใหญ่ และมีดอกไม้อยู่ ตัวครับ สุดท้ายก็ให้หมดไปเลย
ขาเนี่ยขา
อ่าไม่เป็นไร
มาเอาใหม่ ขา ขาหน่อยหน่อยนะ อย่าง
น้ำอบครับโรยเหมือนดอกไม้นะครับตะกั่วไปท้ายนะครับเสร็จแล้วก็ตามอัธยาศัยสักครู่เดี๋ยวผมโรยให้ลูกค้าแป๊บนึงครับ
แล้วจับไหน ไหนเนี่ย เดี๋ยว สามหน่อยก็ได้ลูก
อืม
ทั้งสองขวดเลยขวดเดียว
อืม
ทั้งสองขวดทั้งหมดเลย
นั่นแหละเดี๋ยวแบ่งกัน
เออที่เราของ
เก็บป้าย
ไม่เป็นไรหรอกนะดีแล้ว
เขาบอกกระดูกเป็นสีขาว
น้องตัวมีเลย กระดูกไม่เป็นไร กระดูกไม่ถึงเลย
แล้วนะคะ
ที่ก็หมดเจ็ดที่ก็
ตัดดูได้ นะ
กระดูกขา
ตัดได้ไม่จำเป็นต้องอย่าง ตัดได้
กระดูกขาก็ดี แล้วถ้ากระดูกขาก็คือ ถ้ากระดูกขาเป็นโรค
คุณทำไหม คนรักใส่หมดเนี่ย
ไม่อยาก ใช้เยอะ ที่เรา
อ่า
ได้ได้เออได้นะ
อืมดีแล้ว นี่
เออเห็นไหม
บอกว่าแม่น้ำเจ้าพระยาไม่น่าไม่น่าว่าย
ที่ตัวสุดท้าย
แข็งแข็งอ่ะ กระดูกแข็งแข็ง ตามเออ อาทร
เดี๋ยวให้แจ็คกี้ดูนิดนึง
อ่า อ่ะ หน่อยนึง หน่อยนึง
การแจ็คกี้
เลย
เอาที่หัวอย่างเดียว
กระโหลกไม่เหลือเลยเหรอ
นี่ไง ก็เป็นชิ้นๆไง
ไม่เหมือนในหนังเลย
ในหนังมันฝัง ฝังไปถึงเป็นลูก
ไม่ไม่เห็นเลยว่า
เสร็จแล้ววางผ้ากลางเลยครับ
วางตรง
วางไป
วางตรงกลางอ่าตรงนี้กัน
ถอยไปนิดนึง
อ่าจะได้วาง
แล้วเชิญทุกท่านฝั่งนู้นนะครับ
อุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรชันติเตสังโฆปัสโมสุโค อาจิรังวัตยังกายโยปัสวีงติเสสติ ชุนโทอเปตวิญญาโนนิราทังวกริงครัง
เชิญทุกท่านร่วมกันใส่บาตรนะครับ เชิญทุกท่านไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพระท่านก่อน
จับด้วยกัน
ต่อกันเลยก็ได้ครับจับต่อกันเลย เดี๋ยวแล้วก็ อ่ะ ยืนได้ ยืนได้ อ่ะตั้งใจกรวดน้ำต่อนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา สัพพิติโยวิวันชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธัมมาวาทันติอายุวโนสุขัง พระรังอายัญจะโคทากินาทินนาสังฆาจิสุปฏิทิตาทีคารันตังอิตายาสถานะโสอุปกาปฏิโสยาติธัมโมจะอายังนิทาสิโตเปตานโปชาจกตาอุราราภรัญจะพีโขนมโนปทินังตมเหหิปุญญังปสุตังอนาปกันติ เมตัญจะสัพพโรกสมิงมานะสัมภาวเยอปริมาณังอุทังอโทจติทิยัญจะอสัมภาตังอเวรังอสปะตังติทังจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตาสวิกตมินโทเอตังสติงอทินเถยพระมเมตังวิหารังอิตมาหุติถินจะอนุปคัมมสีลวาทาสเนนะสัมปันโนกาเมสุวิเนยเกตังนาหิชาตุถาปสายยังปุนเรติติรัตนาตยานุภาเวนะรัตนาตยเตชะสาทุกโรคปยาเวราโสกาสาตุจุปาตวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตชยสิทธิตนังราภังโสติภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังบุตรีจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสาพมังคลังราคันตุสาปเทวตาสาปพุทธานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวตุสาปมังคลังราคันตุสาปเทวตาสาปธรรมานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวตุสาปมังคลังราคันตุสาปเทวตาสาปสังฆา นุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเต เรียบร้อยจากผู้หญิงแข็งแรงนะ
ต้อง ครับ
หนึ่งสองสาม
กำลังจะไปส่งอากงค่ะ
โอเค อ่ะใครจะเข้ามาถ่าย
หนึ่งสองสาม รูปนะครับ หนึ่งสองสาม
มันไม่เปียกแล้วอาจารย์นั่งละ ถ้ามันไม่เปียกแล้วไงอาจารย์ อันนี้แห้งแล้ว มามานั่งริมนู้น เสร็จเรียบร้อย ไม่เป็นไรแห้งเรียบร้อยไปแล้ว
ให้มันเอาเนี่ยเห็นไหม
ฟังดูแล้วโอ้โห มียี่สิบก็มี มีมึงเกือบร้อยอ่ะพี่
ไม่เหงาครับ
ไม่เหงาครับ
สัมพุทธัสสะ
ครับเดี๋ยวต่อไปจะเป็นการขอขมาพระแม่คงคานะครับเดี๋ยวตั้งใจว่าตามนะครับ กายกรรมสาม
กายกรรมสาม
วจีกรรมสี่
วจีกรรมสี่
มโนกรรมสาม
มโนกรรมสาม
กรรมใด
กรรมใด
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้เคยล่วงเกิน
ได้เคยล่วงเกิน
สบประมาท
สบประมาท
พลาดพลั้ง
หรือพลาดพลั้ง
ต่อหน้าก็ดี
ทั้งต่อหน้าก็ดี
ลับหลังก็ดี
ลับหลังก็ดี
ทั้งตั้งใจก็ดี
ทั้งตั้งใจก็ดี
มิได้ตั้งใจก็ดี
ไม่ได้ตั้งใจก็ดี
ขอพระแม่คงคา
พระแม่คงคา
จงได้โปรด
จงได้โปรด
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
และข้าพเจ้า
และข้าพเจ้า
ขอฝากอัฐิ
ขอฝากอัฐิ
ชื่ออะไรครับ
นายเจริญลำมณี
ไว้ณสถานที่นี้
ไว้ณสถานที่นี้
ขอพระแม่คงคา
ขอพระแม่คงคา
จงปกปักรักษา
จงปกปักรักษา
ให้อยู่เย็นเป็นสุข
ให้อยู่เย็นเป็นสุข
ด้วยเธอ
ด้วยเถิด
ยื่นหน้าธูปออกมา ต่อกันแล้วก็หย่อนทางไหนก็ได้เลือกเอาทางไหนทางไหนก็ได้
นี่ทางนี้เตี้ยกว่าไหม ทางนั้นสูง
ต่อกันครับ ได้เลยครับ วางไปเลย ดอกไม้โรยครับ
อ่าได้อยู่บ้านใหม่
ปล่อยลงไปเลย
มีพวงมาลัยพี่
เอ้า
โอเค นะ